สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 5 มกราคม 64 ทองขาขึ้น ทองจะพุ่งขนาดไหน มาอัปเดตรับชมรับฟังราคาทองกันครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มาอัปเดตข่าวสารราคาทองคำกันนะครับ ซึ่งทิศทางทองคำต้อนรับปีใหม่ มีการปรับเพิ่มขึ้นแล้วมากกว่า 1.2% แต่ระดับสูงสุดที่ 1,934 เหรียญ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 8 สัปดาห์ เนื่องด้วยการระบาดของไวรัสโคโรนารอบใหม่ ยังไม่จากไป ควบคู่กับการล็อกดาวน์ในหลาย ๆ ประเทศที่เพิ่มขึ้น การอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ทำให้มีผู้ป่วยมากขึ้นและเพิ่มขึ้นครับ และแนวโน้มที่จะใช้มาตรการในการควบคุมโควิดมากขึ้นเรื่อย ๆ นอกจากนี้หลายประเทศได้มีการใช้มาตรการล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นได้แก่ญี่ปุ่น อังกฤษ รวมถึงในประเทศไทยด้วยนะครับ จึงทำให้แนวโน้มราคาทองนั้นมีการปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งแนวโน้มของธนาคารต่างๆ ทั่วโลกยังเดินหน้าใช้แนวทางการผ่อนคลายทางการเงินต่อไป รวมถึงการขยายยอดงบดุลการค้า จึงทำให้ตลาดหุ้นเริ่มต้นปี 2021 นี้ ปรับขึ้นคู่กับตลาดหุ้น และทองคำก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นที่นักลงทุนต้องมีในพอร์ตการลงทุน ไม่เพียงเท่านั้น ทองคำยังมีโอกาสขึ้นเหนือที่ 2,000 เหรียญจากนักวิเคราะห์หลายๆท่านได้กล่าวไว้ แนวโน้มราคาทองคำเคลื่อนไหว sideway up โดยทองคำมีแนวรับอยู่ที่ 1,915 เหรียญ และแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,900 เหรียญ ขณะที่มีแนวต้านอยู่ที่ 1,940 เหรียญ และ 1,950 เหรียญครับ ซึ่งเมื่อวานตลาดทองคำเปิดตลาดอยู่ที่ 1,898 เหรียญ สูงสุดที่ 1,944 เหรียญ ต่ำสุดที่ 1,898 เหรียญ และปิดตลาดไปตามสมาคมค้าทองคำอยู่ที่ 1,934 เหรียญครับ ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศไทยเมื่อวานนี้มีการปรับเพิ่มขึ้นถึง 350 บาท และช่วงเย็นนี้ราคาทองก็ยังมีการปรับเพิ่มขึ้นอีกนะครับในส่วน Gold Spot และช่วงก่อนปิดตลาดนิวยอร์ก Gold Spot อยู่ที่ระดับ 1,912.24 เหรียญ ซึ่งบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 8.24 เหรียญครับ ซึ่งหากอยู่ในระดับนี้สำหรับวันนี้ราคาทองอาจมีการปรับเพิ่มขึ้นครับ ส่วนค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ 89.93 จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ 29.92 สตางค์ครับสำหรับราคาทองคำแท่ง 96.5% ตามประกาศสมาคมค้าทองคำรอบเช้าก่อนเปิดตลาด ราคารับซื้อที่ 27,200 บาท ขายออกที่ 27,300 บาทครับเรามาดูราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมกันนะครับ ซึ่งแต่ละนั้นอาจไม่เท่ากันครับ ครึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ 3,613 บาท 1 สลึงขายออกอยู่ที่ 7,025 บาท 2 สลึงขายออกอยู่ที่ 13,850 บาท 1 บาทขายออกอยู่ที่ 27,500 บาท 2 บาทขายออกอยู่ที่ 55,000 บาท 5 บาทขายออกอยู่ที่ 137,500 บาท และน้ำหนัก 10 บาท ขายออกอยู่ที่ 275,000 บาทครับ ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ตามประกาศสมาคมค้าทองคำรอบเช้าก่อนเปิดตลาด รับซื้อที่ 26,711 บาท ขายออกที่ 27,800 บาทครับ ทองรูปพรรณ 99.99% รับซื้อที่ 7,682 บาท เรามาดูราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเนิดโดยเฉลี่ย ซึ่งค่ากำเนิดร้านอาจไม่เท่ากันนะครับ ครึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ 3,913 บาท 1 สลึงขายออกอยู่ที่ 7,425 บาท 2 สลึงขายออกอยู่ที่ 14,450 บาท 1 บาทขายออกอยู่ที่ 28,800 บาท 2 บาทขายออกอยู่ที่ 56,500 บาท น้ำหนัก 5 บาทขายออกอยู่ที่ 139,900 บาท และน้ำหนัก 10 บาทขายออกอยู่ที่ 277,000 บาทครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถพูดคุยและคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังสำหรับวันนี้รอรุ้นราคาทองกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ครับ สวัสดีครับ